สองตอน Survive the Killer สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น map Survive the Killer กันนะครับ มาดูนะครับว่าใครจะได้เป็น ตั้งแต่นูบอยู่ไหนไอ้นูบ นูบจาก ไอ้นูบอยู่ไหนฮะ นูบจาก เอ้ยเดี๋ยวไอ้นูบ เฮ้ยก็ภาคที่สองนะมันก็เป็นแบบนี้เลยครับ คลิปที่เล่นกับแสงชื่อว่า ที ยู วี แปดหกแปด ผมจะไม่ได้เอ่ม ผมจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้อะไรฮะ
ไม่ได้แบบว่า
เอาร้านเกมดีกว่า
ใส่ intro ไม่ได้ตัดต่อนะครับ
เพื่อนเพื่อนมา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 เอาแบบนี้
โอ้มีคนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้คุณแสงน่าจะได้นะครับเพียบ ต่อไปก็รอสุ่มชื่อครับว่าเขาจะได้เป็นฆาตกร
ผมไม่ได้เป็นแน่เลย
เกือบได้เป็นครับผมเนี่ย โหมา เจฟคิลเลอร์มาแล้วครับ
ผมไม่เคยได้เป็นแล้ว เซ็ง
ไม่ต้องเซ็งหรอก มันก็เรื่องธรรมดา
แค่ธรรมดาที่ไหนฮะ
มันเป็นเรื่องธรรมดา อย่าพูดมากเลย เรามา ต่อวันนี้กันดีกว่าครับ ของพัดลมอาจจะดังไปหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เนื่องจาก ตั้งใจเล่นเป็นฆาตกรมาแล้วดูได้จากภาคหนึ่งนะครับ ไหนคนดูกล้าจะดูหน่อย ไหนวะมันเมเลย ใส่ก็หลอกพลาดนะครับก็อย่าไปเชื่อครับ
เฮ้ยนี่ได้ของหนึ่งอย่าง
อ้าวธรรมดาครับเก็บของได้
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย
ผมจะไปช่วยเอง ไม่ทันแล้วแหละคุณ คุณอ่ะไม่ทันแล้ว
เฮ้ยฆาตกร ฆาตกร
ไว้ผมช่วยได้แล้วครับหนึ่งคน เพื่อนไม่ต้องมาช่วยหรอกผมช่วยได้แล้ว
นี่เก็บของได้สองอย่าง
โอ้ยเพื่อนจะปิดประตูหน้าทำไม Save the Killer กำลังจะมาตอนนี้ เอ้ยไปดิ
มันมาตั้งนานแล้วแหละ
เสียงคุ้นๆนะ
ก็ใช่ไงเจ๊บุตร เฮ้ยแหวะ
Save the Killer กำลังค่อยๆเข้ามา แสงอยู่ไหนเนี่ย คุณแสง
เกลียดว่ะไอ้เจฟ ไปได้ไหม
มันน่าบื้อ
อืม
ชี้เร็ว
สีแล้ว สีแล้ว
หนักเท่าไหร่ โอ้ยสี่สิบสองหรือสี่สิบสาม
สาม ไปเลยครับไปครับ
เพื่อน ยังขากระเพกอยู่
โอ้ยหวายหวายฉันยังไม่โดนฆ่าเลยฉันอาจ ฉันอุตส่าห์ไปช่วยเพื่อนมานะ แกนี่มัน เอ้ยขากระเพกใกล้จะตายแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ ยุ่ง
อะไรนะ โอ้โหดูจากเสียงกดคอมครับ
ฉัน ไป
กดรัวๆเลย เฮ้ย ไปดิ
ผมกดกระโดด
โดนฆ่าครับมีคนโดนฆ่า ไงต้องไปช่วย เพื่อนคอนมาคอนมา ไปครับหลบหนีแบบสตอหลบแบบสตอ
ลอกเลียนแบบ
มันทำไมมันไม่ฆ่าผมวะ
สงสัยคุณก็ นะ คุณ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
เพื่อนไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ
ขอบคุณเพื่อน นูบ นูบ
ฉันฉันไปช่วยเอง
ไม่เชื่อ มันไม่ใช่ชื่อแกเมื่อกี้ พอแล้วขอหน่อย
เห็นใช่
ทำไมทางนี้มันตันวะไม่เข้าใจเลยทำไมมันตัน โอ้ใกล้จะออกแล้วนะประตูทางออกใกล้จะเปิดภายในห้าวิ
หนึ่งนาที
ใกล้จะเปิดแล้วนะครับคุณแสงต้องรอดให้ได้ครับ ว่าประตูทางออกจะเปิดภายในสิบแปดวินี้ครับ เราจะเอาไงดีครับผมไม่ไปช่วยเพื่อนดีกว่า เกลียดช่วยแล้วครับ ครับรอรอมันออกครับ ภายในหกวิ สี่สามสอง หนึ่งประตูทางออกเปิดแล้วครับ
ไอ้เจ็บ โอ้ย
อ๋อผมออกได้ครับ
มองไม่ได้
เจส the Killer อยู่ อยู่อยู่อยู่อีกฝั่งผมครับ ตอนผมเห็นคุณแสงกำลังวิ่งป่าราดเพื่อจะเอาชีวิตรอดจากเจส the Killer ใช่ไหมครับ ใช่บอ
ใช่ ได้เงินมาร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด
โอ้กลากว่า
เอาเอาไม่ได้ ฮะ
แข็ง
โดนใช่ไหม
อันนี้ผมพากเสียงนะครับพากเสียง เออพากต่อโอ้ยคุณสวยเกยมันยังมีให้ดูอีกเหรอ ไอ้เก็บ โอ้ยยังมีคนออกไม่ได้อยู่เหรอ
ใช่
โอ้โหออกได้เลยโอ้ย
ออกได้แล้ว ดูฟังเสียงกดโอ้โห
คนนี้เป็นครับนูบเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ผมผมเป็น
ไม่นูบมีสามคนแล้วครับเพราะว่า นูบหนึ่งนูบสองนูบสามนูบสี่นูบห้านูบหกนูบเจ็ดนูบแปด
เอาก็ตอนนั้นรู้รู้มันเป็นไงแล้วเราก็ไม่รู้ไง
ก็แสงเป็นนูบครับจำยากมากเลยก็แสงเป็นนูบใช่ไหมครับจำยากมาก
ไม่ผมไม่ได้เป็นรู้
เป็น
เออเป็นอยู่
จำยากมากเลยคุณแสง
คุณก๊อตก็จำง่ายเหมือนกัน ผมก็จำยากใช่ไหม
โอ้ ไม่ผมประจำง่ายอยู่แล้วเพราะผมแต่งตัวมา
แต่งตัวแต่งตัวเป็นนูบเหรอ
อะ ว่าไงนะ
อืมฉันว่าแกว่า ไอ้ไอ้จืด
ผมจะใส่สร้อยคอทุกวัน
ใส่สร้อยคอแล้วก็
โอ้ช่อง Spicy Kid ออกคลิปใหม่แล้วฝากไปดูด้วยนะครับ
มีร้านเกม เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า
เอาอันนี้ หวายไม่ทันแล้วแหละ
เพื่อนเพื่อน มาตรงนี้
แกไม่ทันแล้ว
มามาสุ่มสุ่มสุ่ม
อ่า อาสมชื่อ ดูครับว่าใครจะได้เป็น โอ้ยผมได้เป็นครับผมบอกแล้ว
โอ้ ยคุณก๊อต โอ้กากากว่ะ
หมออีกาดำนะ
เดี๋ยวจะออกจากบ้านนี้ให้ดู กากมาก
ได้เลยออกเลยให้มัน โอ้ยหมออีกาขั้นเทพว่ะลอยได้ด้วย โอ้ย
หลอกหลอก
มีอะไรจะคุยไหมฮะ โอ้ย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  เขาเล่นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ผมมาแล้วครับ หมออีกาดำเริ่มอาละวาดได้ เฮ้ยเจอคนเจอคน เฮ้ยใครวะน่ะหน้าแปลก มันคล้ายๆคุณแสงเลยนะ
ไม่ใช่ผม ผมกำลังจะพยายามเก็บของ
เออก็ไม่ใช่อยู่แล้วรู้อยู่ ฟันไม่โดนเลยสักครั้ง มันจุ๊บเก่งจังวะเออ
ก็ดีสิมันก็จูบเก่งจริง
มันจูบเก่งเหรอ
ไม่ใช่มันจูบ
จูบแปลว่า
จูบแปลว่าจูบ
โอ้โหเข้า เข้าประตูนี้ไม่ได้ด้วยหมออีกาอะไรวะ
จูบแปลว่าจูบ เข้าใจไหม
แสงไม้ผมข้าหน่อย
ไม่
มาจ้ะ
ใครจะยอมล่ะ
อ่างั้นตามไปก็ได้ เจอดีนะ เฮ้ยใครไว้เยอะๆแถวนี้นะฮะ
ไม่เจอหรอก
เพราะว่าผลฟันคนเดิมดีกว่ามันจะได้ตายง่ายๆ
เฮ้ย
มันอยู่แถวนี้แหละ อ่ามันไปทางนั้นแล้ว
ผมผมไม่ยอม ผมไม่ยอมง่ายๆ
ตายไปสองคนแล้ว เฮ้ยมันติดบั๊กเลยนะ เฮ้ย
โอ้ยเก็บของได้สี่อย่าง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยติดบั๊กติดบั๊ก
โอ้ยติดบั๊กก็ติดดิ
เฮ้ยช่วยด้วยดิ
ไม่ช่วยหรอก
เฮ้ยช่วยด้วยดูบั๊ก อ๋อได้แล้วได้แล้ว เห็นไหนวะ มันจะติดเล็กดาวะ อาจจะฟันโดน
หนักสี่สิบ
ฆ่าใคร
สองกิโล
มันฆ่าไม่ได้สักคนเลย
ฉันเก็บของได้ห้าอย่างแล้วนะ แกยังไม่มาฆ่าฉันเลย
แถวนี้น่าจะมีนะ
ก็ได้เสียงวับ
อืม อืมอยู่ไหนวะ
เอา ผม
อย่ามาช่วยคนนี้
มีก็เลยเป็นหวัดอยู่นี่ มาสูดจมูกลูก
อย่ามาช่วยคนนี้ซะเฮ้ย แก
ๆอ๋อสั่ง
เพื่อนมาช่วยหน่อย
สั่ง
พวกแกนี่
เอาสั่ง
ไปเพื่อนไปไป
อ่ะ
แสงตายแล้ว
ผมออกไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม
ดูผมซะ
ผมดูก็ได้
ดูผมผมจะฆ่าให้ดู
ผมขอไปนั่งก่อนเดี๋ยว ผมขอกดคลิกเงินก่อน
รีบนั่งรีบกลับ มันหายไปไหนวะ น่าจะอยู่แถวนี้ละมั้ง ดูก็จะเปิดแล้ว
เปิดละคลิกเงินแล้ว ก่อน เดินไปหา นี่นะครับ ดูเลยฮะฮะ
ฟันไม่โดดซะด้วย
เออ
ผู้ใดผู้พ่อข้างหลัง พ่อข้างหลัง
มันโดดรอบผมทำไม
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะไปข้างหน้า ต้องเห็น ไปข้างหน้า
ทำแล้วไง
ไปข้างหน้าเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยจะตาย
เอา โอ้ยผมเห็น
ครับสำหรับขอลาไปครับ บ๊ายบาย